วันนี้ข้าพเจ้าก็ได้รับหน้าที่แทนผู้ใช้น้ำ ก็ถึงวันครบรอบ สิบสี่สิบห้าปีที่ได้ใช้น้ำที่ได้ทำพิธี จะกล่าวน้ำได้ขอน้ำจากหมู่ บนดอยมาใจ มากินมาอาบมาใจบริโภคกับหมู่บ้าน เพื่อให้ได้กินได้อาบ
ที่ปกปักรักษาพี่น้อง หมู่เก้าสี่ประสาน โดยเฉพาะคุณน้ำห้วยปูเฮาที่ได้แจ้ง ได้ซอยกันมาตลอด ตอนนี้ก็จะได้เริ่ม จุดธูป บูชา พระอุปคุต ครับจะได้ประกอบพิธีเป็นลำดับต่อไปครับ ครับตั้งนะโมพร้อมกันนะครับเด้อ พร้อมใจกันครับรวมกันประกอบพิธีบวงสรวงปกคุณน้ำในวันนี้ครับ
ทุกผู้ทุกคนถ้าบอกขอน้ำที่ใช่เนี่ย ขอใจอยู่ตลอดปีตลอดแรงอย่าหูแก่ปากเนี่ยคือน้ำที่ใช่ สืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลานของ ผู้ทุกคน
ครับลำดับต่อไป
คนที่ไม่ใช่น้ำให้นำ วัตถุผู้ผานะจ๊ะก็ดอกดอกไม้และ ของหวานและมีไก่มีหมู มาขอสมาคารวะ กับขุนน้ำ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสะ สัพเพกาเมจรูเปคิริเส โอมาทาทโยจตุโลกปะระราชา ยมราชาอินโทเวสวนาราชา อริยเมตไตโยโพธิสัตตวกาทโย อริยสาวกาจะปุถุชนะกัลยาณาจะสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเทปัสสนา ธรรมนังคาชามิทุติยัมปิธัมมังสรนังคาชามิทุติ ยัมปิสังฆังสรนังคาสามิตติยัมปิพุทธังสรนังคาชามิตติ ยัมชาจารานะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสา นังพุทโธภะคะวะติสวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกอายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสโยคาเนอัฏฐปุริสปุคารา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโย อัญชลิการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ ปัญญมาเรสิโนนาโทปัตโตสัมโพธิมุตตมิวินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ ครับต่อไปอาราธนาศีลพร้อมกันเด้อ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยจามาตุเตยัมปีมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายาติสติสรเนนะสหปัญจศีลานิยจา
สัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโต
แดงนี่ก็น่าเป็นตาน้ำแดง
อะ
โอ้สวยๆนะจ๊ะ
เป็นวิดีโอนะครับ ธังสรณังคัจฉามิ ธัมมัง
ลาบ
ทุติยัมปิธัมมัง
น้ำเงี้ยวครับน้ำเงี้ยว เปิดเลย ครับโอ้โหยางแดง
เมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิก
พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ไปด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดา เป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับต่อไปได้เรียนเชิญพลดีวงเกือนประธานผู้สูงอายุบ้านสี่ปังรองนายกเทศมนตรีตำบลท่าสุด เรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านปลัดวรวิทย์อินทพันธ์ปลัดเทศบาลตำบลท่าสุดครับ เรียนเชิญพ่อหลวงธีรศักดิ์อินตาแก้ว ผู้ใหญ่บ้านบ้าน ปลูทองหมู่ที่สิบเอ็ดครับ เรียนเชิญพ่อหลวงสุภาพคำวังผู้ใหญ่บ้านบ้านสันนกอกหมู่ที่สอง เรียนเชิญพ่อหลวงโกศลจิปุริผู้ใหญ่บ้านบ้านมะขต้มทัสุดหมู่ที่สามครับ
คะแนนนะครับความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยยี่สิบคะแนน ความคิดสร้างสรรค์ยี่สิบคะแนนลีลานะครับสนุกสนานยี่สิบคะแนนนะครับความ ในน้ำใจทุกทีมนะครับ ครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาร่วมมอบรางวัลสนับสนุนให้กับทีมการแข่งขันนะครับโดยคุณบุญเลิศวงเกือนนะครับหรือป๋าเลิศนะครับจะได้มอบรางวัลให้กับ ทีมการแข่งขันทุกทีมนะครับ ให้กับทีมการแข่งขันนะครับ รู้ว่าทีมไหนนะครับจะได้รับรางวัลคว้ารางวัลชนะเลิศ รางวัลการแข่งขันวันนี้นะครับรางวัลชนะเลิศ สองพัน บาทครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท รางวัลรองชนะเลิศ ระหว่างการแข่งขันนะครับจะมีทีมงานทีมแดนเต้นนะครับ หน้าบูธแต่ละทีมนะครับ ทีมกองเชียร์นะครับพยายามห่างจากโต๊ะแข่งขันนิดหน่อยนะครับ มัคลินกำลุงสกานะครับผู้ในการกองคลังเทศบาลท่าสุดนะครับ รวบรวมคะแนนนะครับ คะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ระยะเวลาในการแข่งขันนั้นสองเพลงนะครับ สองเพลงนะครับ ดูว่าทีมไหนจะเสร็จก่อนนะครับ ทีมการแข่งขันถ้าเสร็จเรียบร้อยจับแต่งจับที่ยกมือขึ้นด้วยนะครับอาจจะได้รู้ว่าทีมไหนเสร็จก่อนใน